สวัสดีจ้ามื้อนี้ชมทุ่งอีกแล้วจ้า มาชมทุ่งกันจ้าวันนี้ มาเบิ่งสวนเกษตร พอเพียงของพี่สิริธรอีก โอ้เอาฉี่เอาฉี่สดมาฉี่งัวฉี่ควายสดมา
ที่มันอยู่กับสนามบอลเด็กน้อย
อืมก็เลยเอาออก
ก็เลยเอาออกให้เด็กน้อยก็ได้เฉพาะเด็ก
อืมเอามาเฮ็ดปุ๋ยตากแดดแล้วก็เฮ็ดปุ๋ยบัดเนี่ย
เออ พวกเรา เนี่ยก่อน พวกอะไร น้ำยาพวกคนเอื้อนเนี่ยก่อน เพิ่นเฮ็ดน่ะนะ
น้ำหมัก
น้ำหมักน้ำแห้ง ล่ะ
อืม
ว่าได้เฮ็ดน้ำหมักก็ได้
เบิ่งมะเขือ พันเจ้าพระยา
น้อยได้เป็นนี้
ฮะ
ย้ายเป็นน้อยแล้ว
เต้
ต้นน้อยก็ได้
เอาเนาะ ซุมื้อนี่มันบ่หา บ่ต้องไปรอให้มันใหญ่ดอกก็คือเด็กน้อยนี่ล่ะ ห่วยพอตอนได้พ่อเขามันก็มีลูกมีเต้าโอ้ นี่ตีหน่วยอ่ะอืออืออือ
ว่าไอ้สีเบิ่งอยู่แซ่บเลยล่ะ
เต้
เออแต่มันให้มันอ่อนอยู่
อืม
เปลี่ยนเป็นมันคือเปลี่ยนเจ้าพญาบ่ถึงดอก
นี่ค่ะหน่วยมัน นั่นหน่วยมัน แม่นเขาก็ว่าเจ้าพญาเป็นมะเขือแกง มาเบิ่งทุ่งนายามแล้งจ้า ทุ่งนายายามแล้งก็จะประมาณนี้ บ่แม่นยามแล้งดอกค่ะน้ำเจ็บเจียวแล้ว น้ำเจ็บเจียวแล้วก็บ่ทันได้ถึงแล้งดอกน้ำก็ยังมีอยู่ น้ำยังมีอยู่ในไหนาอยู่
อยู่ให้อยู่น้าพุ่นล่ะ
อืม ออกมาชมทุ่งจนว่ามื้อนี้ก็ได้
บ่รู้ว่าอีน้อยอยู่อยู่บ่เนี่ย
ไผ
นางน้อยอยู่น่ะ
บ่เฮามาไล่อยู่นี่ล่ะนี่ ห่มไม้เฮาเนี่ย มาดวลคาราโอเกะกันอยู่นี่ล่ะ <coughs> ผักสลัดหมูต้นใหญ่มันเอาไปขายแล้วเตี่ย
ขายแล้ว ตัวเด็กเอาเด็กไปกินด้วยไอ้ได้เฮ็ดไอ้
<laughs>
ร้านไอ้ผักคะน้า
อืม
นั่นน่ะ
อันนี้มันหยังเนี่ยกำลังออกกำลังน่ะ
เอาก็ยังว่าเอาบ่ผิดยังว่าเอาอัน เอากวางตุ้งสิเนาะ
อืม
นายที่อยู่นั่นบ้านบ้านหนองไทยว่า น้องเอาไปปลูกอยู่ซั่นว่าน่ะ
เออ
ผักชีจีน ด้วยผักชีลาว ผักคะน้า
โอ้
กวางตุ้งก็เนี่ย
โอ้ดีเบิดละนะอันใดก็ได้ พี่อันนี้มันหยังเนี่ย
ผักชีผักอัน
ผักชีจีน
ผักชีจีน
โอ้ อืม
ผักชีจีน
ฟังนี่มันผักหยังเนี่ย
ผักนั่น ผักไอ้ไอ้นี่ละผักไอ้ กวางตุ้งนี่ละ
กวางตุ้งอีกอ้าว
ของใจมันบ่มีมันเป็นของชาวบ้านนั่นแหละว่า
อ่า
ของหมาบ่มีเสียง
อืม นี่พริกเครือ พริกเครือค่ะพริกเครือ อันนี้มะเขือเทศ สาดนั่งเขาอยู่ใสมีบ่สาดอ่ะ
ไปนั่งนั่นได้หอบไปหาแม่ไปนั่งไป
เอาเจ้าอย่าเอามาไว้หรือล่ะเทิงกระตา อีก นี่เตี๋ย สาดเหียนเด้อเป็นนั่ง แต่ละมื้อนี่เบ้ยมาหาเบิ่งตะแปลงผักหมู่เพิ่นล่ะผักเจ้าของบ่มีปลูกบ่ไหว อันนี้แตงนะคะแตงค่ะแตง มะเขือ ถั่วฝักยาวพันน้ำพอง อันนี้แตงกวา แตงกวากำลังออก อยู่บ้านก็เอิ้นว่ากำลังจอหน่วย กำลังจอหน่วยกำลังเป็นหน่วย น้อยๆกำลังจอหน่วยน้อย ลมวอยวอย เป็นตาอ่อนซ้อนเถอะเด้ทุ่งนาย้ำเนี่ย ก็คือยามฝนเด้ ยามฝนก็เป็นอีกแบบนึง หน้าแล้งก็อีกแบบนึง สะ ปลาสะปลา อ้าวสาดก็ได้ ขาดหมดเนาะ เออ ว่าเป็นผักบุ้งหรือแม่ไปเก็บผักบุ้งนะเปียง น้ำยังไหลอยู่ เฮ้ยฝนก็ตกคักตกแน่โพดเนาะ พี่เฉียวเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นหนหวย เพิ่นกลับมาจากประเทศไอร์แลนด์ กลับมาอยู่บ้าน หากว่าอยากอยู่บ้าน มักอยู่ไร่อยู่นาอยู่ทงนา มาใช้ชีวิตอยู่ทงนา พี่สาวก็ได้ ต่อน้ำขึ้นมาแล้วก็เอาสายยางเลยด้วยเนี่ย เออ สบายคือของแม่ทุ้มน่ะ ของแม่ทุ้มเมื่อวานนี่ก็ไปสวนเพื่อนก็โอ้ต้องเอาสายยางหดเลยสบาย แม่ทุ้ม โอ้ยผักเพื่อนน่ะพี่เอ้ย
ผักอีหยังพันนี้
มีผักซีจีนผักอันกวางตุ้ง
ง่ายแบบนี้
ผักกาดเฉียวปีโอ้ยใหญ่เพียงหัวเข่าแล้ว
เนี่ย
เพิ่นให้น้องมาจ้างว่าหลายมาคั่นสมผักแป้นผักหยังโอ้หลาย
รู้ป่าวว่าเตี้ย
จ้า เพิ่นจีนานเพิ่นที่คั่นสมอัดถังสีไปให้ลูกเพิ่นอยู่ภาคใต้พูน่ะ
เอาไปแล้วทีนั่นน่ะหน้ามันก้นมัน
สาดอ่ะ
สาดเลย
เอาไปแล้ว
ของเรามันเป็น
เพิ่นสิเฮ็ดนานบักใหญ่
อืม
เดี๋ยวน้องสิเปิดให้เบิ่งดอก
อันนี้ที่แก้มือเลี้ยงเนี่ยผักคะน้าเนี่ย
อืม
ลูกสลัด ลูกสลัดเอาไป ใครจะเอาก็เอาสลัด
ใส่สลัด
นั่นน่ะน้อยนึงเลย
เอาน้องสิเอาเอง
เมื่อเช้าไอ้เอาไป
แต่ว่าเพิ่นหากว่าปลูกผักสลัดว่ะ
เนี่ย
อืม
ไอ้ลองปลูกว่ามันเกิดว่าอากาศมันสะดอก นี่จะลองเบิ่งล่ะเป็นไง อันนี้ผู้ใดบ้าน เขาว่าบ่ขีดสารเคมีบ่เชื่อหรอกนะ
เนาะ
มันยังมากหลาย
อืม
พืชมันเนี่ยเอิ่นตัวนั้นมันยังมากหลาย
แม่น
อืม
ตัวเต่าท้องน่ะ
ตัวเจ้าท้องน่ะอาจสิ อันนั้นก็เอาบ่อยู่ดอกอันพวกไอ้หยังพวก พืชที่ว่ามั่งมักไม่หยังน่ะ
อืม
ยากเดี๋ยวมันอยู่อ่ะ
บ่
มันอยู่อีตายนี่ไอ้ปล่อยมัน
โอ้ยถ้าเขาว่าใส่ตัวนั้นซอยมันมีมิตรในท้องตลาดบ่
แม่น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 เขาเฮ็ดขายเนาะเขาบ่ได้เฮ็ดกินเนาะ
สิมาใส่ตั้งแต่ธรรมชาติอยู่นี่มันบ่ทันดอก
อืม แม่นนี่ล่ะ นี่ธรรมชาตินี่เขากินหมดเขาทั้งกินหมด บอกอยู่ว่าแม่จะเอานั่นมาว่าเอาอีหยังเอาน่ะ ปุ๋ยนั่นนั่นปุ๋ยอันใส่ผักโดยเฉพาะซั่น
อืม
บักอันนั้นมาขาย บักเก็บมาขายมีต้นไปตัดใบทิ่มมันงามหลายเออไปเอา
อืม
มีงามหลาย
ค่ะ จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ ทุกกำลังใจ ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณจริงๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ